เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ความปรารถนาอันไม่มีที่สิ้นสุดนั้นจึงเป็นการสร้างอุปสรรคให้กับชีวิตที่จะเข้าหาความสุขและหาความเป็นอิสระ เมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาความรู้สึกของตนเองเป็นที่ <coughs> เป็นเรื่องสำคัญ ก็จึงเกิดปัญหาหากครั้งคราใดก็ตามที่ประสบความสำเร็จหรือได้สมความปรารถนาก็จะมีความสุข เมื่อมีความสุขก็ยังเป็นผู้ที่หวงห่วงหวงแหน อยากจะได้รับความสุขนั้นตลอดเวลา และอะไรใครก็ตามที่ทำให้เราไม่ได้สมความปรารถนาไม่ได้ดังใจ เราก็จะมีอาการแห่งความทุกข์ยากลำบากทรมาน รวมกระทั่งถึงเป็นผู้ทุรนทุรายบางครั้งบางครา ออกมาในลักษณะของการทำลายล้างผู้อื่น และถ้าทำลายล้างผู้อื่นไม่ได้ก็จะหวนกลับมาทำลายล้างตัวเอง นี่ก็เป็นปัญหาของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งในที่สุดการเดินทางของชีวิตก็จึงเป็นไปด้วยอุปสรรค เราจะได้เห็นว่าบรรดา มนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้มีแต่ความทุกข์แท้ที่จริงแล้วก็เอาแต่เรื่องของตนเองเป็นที่ตั้งไม่ได้มองความเป็นจริงไม่ได้มองสัจธรรมรวมกระทั่งถึงไม่ได้ใช้พระธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อมนุษย์ต่างคนต่างที่จะเอา <coughs> ประโยชน์ใส่ตัวเอาเรื่องของตัวเป็นที่ใหญ่ก็จึงเป็นเรื่องใหญ่ก็จึงกลายเป็นคนที่ ไม่มีน้ำใจไม่มีความเห็นอกเห็นใจไม่มีความเข้าใจคนอื่นจะเอาแต่ความปรารถนาความต้องการของตนเองเป็นที่ตั้งนี่ก็จึงเป็นเรื่องของผู้ที่แสดงออกหลายคนนั้นก็เกิดความรู้สึกแห่งความอยากได้ต้องการความปรารถนาที่จะได้รับความหมายความสุขและความเอาใจใส่จาก